สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนาย
Accelerater GamerLeague
Accelerator Gamer Lego
อะไรนะ
เลก็ว้าวเว้ยว้าวเลย
Lego
ช่างมันเถอะ แล้วก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ โอ้โหไม่คิดว่าจะได้เล่นนะเนี่ย ผมอยาก cast Minecraft มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าคอมผมมันไม่ให้ไง คอมผมมันไม่ support กับ Minecraft แล้วก็ ผมเปลี่ยนคอมใหม่เล่นนะ เดี๋ยวถ้าไม่ อุ้ยไม่เอานะ แล้วก็เรื่องสำคัญอย่างหนึ่งก็คือผมเปลี่ยนไมค์ด้วย เอ้าแล้วมันกด อ๋อ F5 <laughs> แล้วมันกดออก ไม่ใช่ ผมเปลี่ยนไมค์ด้วย มันทำให้เสียงของผมมันแปลกไปจากเดิมมากเลยนะ ณ จุดนี้นะ อันนี้ผมไม่ได้เล่นมาก่อนนะ คือผมอยู่ดีเข้าเซิร์ฟมาแล้วก็หันหลังดู ผมก็เห็นไอ้บ้านนี้เลย ผมก็สงสัยว่ามันเป็นบ้านใคร อาจจะเป็นบ้านไอ้นั้นผู้ชายตาเดียว ไม่ใช่นะฮะ มันเป็นบ้านของพวกวิลเลเจอร์นะฮะ วิลเลเจอร์พวกนี้ สเต็ก6เราไม่มี emerald ก็ต้องหา emerald เดี๋ยวเรานี่ไม่ต้องหาอาหารอะไรมากมายเลย แต่ว่าแค่เราเอาไว้ทำอะไรผม คือผมมันเล่นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ 1.2 จุดอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้มัน 1.7 แล้วอ่ะ ผมโคตรงงเลยว่ามันมีอะไรมั่งอ่ะ ผมตัดไม้ก่อน เราคือ <coughs> ที่ผมจะมาเล่นเนี่ย ผมจะเล่นเอาเป็นประมาณว่า เอาชีวิตรอดนะฮะ เอาชีวิตรอดแบบ hardcore ครับ ผมเล่นโหมด hardcore นั่นเนี่ย ตั้งชื่อว่าอะไรดี Minecraft Hardcore ตอนที่1 แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แม่งเลย <laughs> ทำไมต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยก็ไม่รู้ เราต้องไปหาหินก่อน ผมชอบไปหาหินก่อนตอนแรกอะ เพราะว่า <coughs> มันจะได้ มีเลิกมีชัยเนี่ยจุดๆนี้ดวงอาทิตย์อยู่ทางนู้นเหรอ อันนี้ดวงอาทิตย์หรือเปล่าท่านผู้ชม <laughs> มันเป็นเหลี่ยมๆอะ เดี๋ยวผมหาหิน เฮ้ย ฉันเห็นนาย ฉันเห็นนาย ฉันจะเอาแก ฉันจะเอาแก ฉันต้องการหมึกของแก เอาหมึกของแกมา เจสันก็อยากได้หมึก เจสันอยากได้หมึก มา เจสันจะเอาหมึก เจสันเอาหมึกแล้ว ตาย ตาย มันกินเจสัน เจสันไม่มีมือ เจสันทำไงดี เดี๋ยวฉันจัดการเอง เจสันไม่มีมือ โอเคได้แล้ว เจสันหยิบไม่ได้ อุ๊ย เจสันว่ายน้ำไม่เป็น เจสัน อ๋อ เจสันเป็นไข่สุก เจสันต้องลอย นี่ เจสันไข่สุก เจสันต้องลอยนะ ถ้าไข่ไม่สุกคือมันจะจมนะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเด็กๆน้อยๆต้องจำไว้นะ ว่าแต่ เอาเดี๋ยว อ๋อ ตกใจ <laughs> ผมตกใจ <laughs> ผมไม่รู้ว่าพวกนี้มันจะตามเข้าคือรู้อยู่แต่ว่าลืมไงไม่ได้เล่นนานว่าแต่เราจะสร้างรกร้างบ้านช่องไว้ตรงไหนดีเนี่ยมาที่นี่แล้วแกฉันยังไม่ได้ทำที่ขังพวกนายเลยทำไงดีเนี่ยงั้นเราก็ต้อง มันจะมืดแล้วไม่เดี๋ยวเราตัดไม้ก่อนท่านผู้ชมผมจะหาหินแต่ <coughs> ผมหาหินไม่เจอไงผมก็ไม่รู้หินอยู่ไหนทำไงดีเหรอเจสันรู้อ่ะมันอยู่ใต้ดินเอาทำไมเจสันรู้ก็เจสันมาอยู่ใน Minecraft นานแล้วเจสันมาอีกเจสันไปแสดงหนังอ่ะอ๋อเราได้ดูอยู่เราได้พากย์เลยนะเออใช่ใช่ใช่ เราเออช่างมันเถอะเอ้ยนั่นไม้หรือเปล่าทำไมมันมืดจัง เฮ้ยทำไมมันมืดจังเลยเนี่ยผมไม่ชอบนะแบบเนี้ยนี่ไบเลยนี่สว่างขึ้นเยอะเลยเจสันก็ชอบสว่างนั่นนะ จุดนี้ตัดไม้แล้วก็มันมืดหรือผมคิดไปเองครับเออถึงไงก็เหอะเรายังไม่มีเตียง ฉันรู้แล้วฉันขอโทษนะ ฉันไม่ตั้งใจจริงๆแต่ฉันขอโทษแดะแดะแกฆ่าฉันแดะแดะ <laughs> ฉันจะฆ่าพวกแกต่อแบะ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 อะไรอะแบะแบะ แบะแบะเจ็บแบะ แบะตัวอื่นไม่เห็นเป็นไรเลยแบะแกะตัวอื่นไม่เห็นเป็นไรเลยมันไม่ได้ยินเสียงอะนะหวัดดีพวกหันมาหน่อยสินายแบะแบะผมชอบของอันนี้มากเลยครับมันชื่ออะไรครับอ๋อมันชื่อขวานไงล่ะ ต่อไปเฮ้ยมืดแล้วดวงจันทร์ไม่นะทำไงดีมือสั่นเราต้องขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นไงเนี่ยเดี๋ยวมือสั่นเฮ้ย creeper แล้วบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ข้างบน ตื่นเต้นกลัว creeper เดี๋ยวเรายังไม่มีอาวุธเลยมีแต่ไอ้ wooden pickaxe เนี่ยให้ตายเถอะทำไงดีขึ้นไปก่อน ผมคิดว่าผมจะจบตอนที่ผมตายนะผมไม่คิดว่าผมจะอยู่รอดได้นานหรอกคนมันเพิ่งเล่นทำไงได้แก ซอมบี้ อย่าเพิ่งซอมบี้อย่าปิดไงเนี่ยประตูอยู่ไหนประตูอ๋ออยู่นี่ไง เป็นบ้าไปแล้วผมโอเค ไม่ไหวอ่ะเสียงผมมันแตกอ่ะผมไปดูคลิปมาทำไงดีเหรอท่านผู้ชมว่าแต่ซอมบี้มันอยู่ไหนแล้วมันจะเข้ามาไหมเราไม่มีเตียงนอนอ่ะนายช่วยเราได้ไหมนายไม่สามารถช่วยเราได้เลยเหรอ ประตูมีสองทางนี่หว่าแล้วมันจะมาจากทางไหนเนี่ยเราเข้าออกทางนี้ได้ไหมเฮ้ยแมงมุมอยู่ด้านบนแน่เลยเฮ้ยเข้าไงไม่ ทำไงดีอ่ะเดี๋ยว ผมว่าเนี่ยให้เราทนรออย่างนี้มันไม่ได้หรอกเราต้องออกไปบู๊ก็บอกไปแล้วว่านี่อ้าวเดี๋ยวว้า ตายลงไปเลยตายลงไปเลยเจ๊เฮ้ยแจ๊แบ้นี่นะเฮ้ยเดี๋ยวมีใครอุ้ย creeper โอ้โหมาจากไหนอะไร ธนูเหรอธนูหรือนายซอมบี้บอกฉันมาฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ ใครยิงฉัน ใครยิงฉันนี่ไงฉันเจอแกแล้วไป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 ฆ่าแกฆ่าแกเราต้องแบบ hardcore ไงเราจะมัวหลบผมลืมคิดไปว่ามันตายยาก แป๊บเดียวก็จะตายอยู่แล้วเหรอเนี่ย ไม่ได้นะอย่างเงี้ย เราต้องหาคนเราอุ้ย3 อันแล้วนี่หว่างั้นเราก็ไปนอนกันเถอะเราแต่ว่าซอมบี้ตัวนี้เราต้องฆ่าให้ตายก่อน เจ๊แม่จะช่วยแกไงดีเนี่ย ไม่กล้าลง ไอ้งั้นนายเก็บนะซอมบี้ให้เราหน่อยนะ เฮ้ยเดี๋ยว บ้าเอ้ยฉันขอโทษนะซอมบี้เอ้ย villager ฉันจะโอ้โหตายแน่ตายแน่กูคนเดียว ทำไงดีเราต้องขุดลงไปด้านล่างหรือไงเนี่ยโอ้โห skeleton ยิงทำไงเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่ได้ นั่นมัน creeper หรือเปล่าโอ้โห ไม่มีที่ไปแล้วเราโอ้โหเต็มไปหมด เปลี่ยนโหมดได้ไหม กูเปลี่ยนโหมดได้ไหมเดี๋ยวเราสามารถลงไปได้เราสามารถลงไปได้ อู้เยี่ยมแต่ว่าโอ้โหอยู่สมืดขนาดนี้เลยอย่างน้อยเราก็โอ้โหนี่มันไม้เอ้ยนี่มันหินนี่หว่างั้นเราก็ต้องทุบแล้วแหละ เฮ้ยที่ทุบหายอย่าบอกว่าแตกนะ ที่ทุบแตกทำไงดี มืดไปหมดแล้ว งั้นเราทำเตียงก่อนแล้วกันแต่ว่าถ้าซอมบี้อยู่แถวเนี้ย เราไม่สามารถนอนได้ใช่ไหมเราต้องลองดูหน่อยนาย เฮ้ยเดี๋ยวแล้วกูจะคราฟยังไงวะ กูแม่อยู่ในที่มืดๆอย่างเงี้ย โคตรอนาถเลยคนเล่น Minecraft ครั้งแรก แถมเอาโหมด hardcore ด้วยนะมาเอานี่ไปเลย crafting table เอาไป แล้วเราก็ ทำไงวะ1 2 3ไม้เป็นฐานแล้วก็อันนี้เป็นยัดนุ่นโอเคเอาไป วางยังไงอะ วาง นอนไม่ได้ งั้นเราเลื่อนไปขีดไปเยอะๆได้ไหมไปเจอซอมบี้ฝูงข้างในอ่ะฝูงในถ้ำซะละทำไงดีอะเรา นี่แหละไม่มีเพื่อนเล่นด้วยทำไงได้ ตี เอาเตียงมา ย้ายที่อยู่ไหนวะมืด โอเคตรงนี้ เฮ้ยมันนอนไม่ได้เลยเหรอ งั้นตัดบทไปตอนเช้าไหมพิมพ์ time พิมพ์แบบ Herobrine เลย time set 00 ไม่ได้งั้นตัดฉากแม่งเลย ทำแบบนี้มันเป็นวิธีที่น่าแบบน่าทุเรศมาก แล้วโอ้ยบอกตามตรงผมลืมคิดไปเลยว่าถ้าลงมาแล้วมืดๆอย่างเงี้ยมันมีซอมบี้เกิดได้ไงแล้วถ้าเกิดนี่คือเราตายแน่นอนงั้นเราก็ต้อง มีมาตรการรับมือเอาไว้ ว่าทำอะไรวะลืมมีไม้อ๋อทำที่ขุดใช่ นี่ไงที่ขุดแล้วเราก็ต้องขุดหินแถวนี้ไงแล้วเราก็ต้องเอาชีวิตรอดต่อให้ได้หาถ่าน ในที่มันมืดอย่างเงี้ยแหละทำไงได้ล่ะเวลาตอนค่ำมันเป็นเวลาแห่งการขุดไงขุดแร่ขุดทองไง ขุดทองคนเขาชอบไอ้อะไรล่ะ คนเขาชอบขุดทองตอนดึกๆใช่ไหมล่ะใครจะไปขุดตอนเช้ากันล่ะ <laughs> กูพูดอะไรเนี่ยเอ้ยขึ้นไปขึ้นไปได้อ้าวหลงทางหมอผมไม่มีซอมบี้เกิดนะอย่านะถ้ามี creeper <laughs> ก็จบอ่ะโอเคโอเคไป เราไม่สามารถเอาแบบเอาหินมาขุดกับหินได้เหรอเอาหินขุดหิน แล้วมันก็จะทำให้เกิดอะไรนั้นไงประกายไฟอ่ะให้ตายเถอะหา ไม่มีอะไรให้เราทำแล้วใช่ไหมมีแต่ต้องวางเตียงงั้นเราก็ขุดไปลึกๆกันเถอะ ขุดลึกอีกลึกอีก เอ้ยขุดลึกเพื่ออะไรวะ <laughs> บ้านหลังแรกของฉันเฮ้ยเดี๋ยว โอ้พระเจ้าสวนทรงโปรดข้าแล้วขอบใจท่านมากนะโอเคได้แล้วเอาไปเจฉันชอบที่ชาวว่างนะ เจ็ดเคฮีฮี <laughs> นี่แน่สว่างขึ้นมาทันตาเห็นเลยโอเคได้เวลาขุดเหมืองของเราแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องหาเพื่อนเล่นซะแล้วเรา โปรเจกต์นี้ผมว่าน่าจะจบประมาณไอ้กลางเดือนของเดือนหน้าครับเดือนกรกฎาคมนะครับเพราะว่าผมจะย้ายหอตอนวันที่19แล้ว ตามนั้นแหละฮะ ถ้าผมย้ายหอสำหรับคนที่ไม่รู้นะผมก็จะไม่ได้ cast เกมอีกเลยสัก4เดือนจริงๆเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะ cast เกมได้กับ roommate ที่ผมไม่รู้ว่าเป็นใครผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสนิทกับเขาได้สักเท่าไหร่เดี๋ยว <coughs> เอาจริงๆคือตอนนี้พูดติดขัดเพราะว่า <laughs> อะไรตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเพิ่งเคย cast Minecraft ครั้งแรกทำไงได้ <laughs> โอเคโอเคขุดไปเรื่อยแล้วกันมันเป็นวิธีการขุดของเราขุดลงไปลึกๆแบบนี้เป็นขั้นบันไดใครๆก็ขุดแบบนี้ มันเหมือนผมหายใจไม่ทันนะ <laughs> เดี๋ยวพักก่อน กินน้ำตื้นแป๊บนึงนะท่านผู้ชม ดู skin ที่แสนงามของผมไปก่อนอ้าวแล้วมันจะดูยังไงได้บังหน้าอย่างเงี้ยงั้นดูด้านหลังก่อนแล้วกันนี่ skin สวยงามผมทำเองเลยเนี่ยไม่เชื่อเหรอ skin กากๆขนาดนี้ผมทำเองแน่นอนอ่ะผมแค่เอา เอาหมวกมาใส่เฉยๆหมวกเป็นหมวกของเขาคือผมเอาวิธีทำหมวกไปดูแล้วผมก็วาดสีตามที่ผมอยากได้นะกด F5 ผมลืมผมชอบลืมว่ากดยังไงเนี่ยนะผมว่าเช้าแล้วแน่เลยแต่ว่าเราไม่มีอะไรกินเลยอ่ะอุตส่าห์เจอ บ้านวิลเลเจอร์แล้วผมเพิ่งรู้ว่าบ้านวิลเลเจอร์มันมีหลายแบบผมนึกว่ามันมีหมู่บ้านเดียวอ่ะอันนี้มันมีแยกออกมาด้วยอ่ะเป็นบ้านของ ไอ้สองวิลเลเจอร์นั้นหรือว่าเป็นสองวิลเลเจอร์บ่าวสาววะ <laughs> อีเป็นแบบคู่ผัวเมียที่แยกย้ายออกมาเพื่อมาชูรักกันอยู่นอกเมืองอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเคขุดเหล็กได้เจอเหล็กแล้วเจอลาวาซะละไม่กล้าลงไปแล้วแหละ ชีวิตเราต้องสู้นะท่านผู้ชม <laughs> เราต้องออกไปแต่ขอบฟ้า <laughs> ขอบฟ้าไง <laughs> ขอบฟ้าน้ำจะออกไปแต่ขอบฟ้าแต่ดูเหมือนว่าน้ำของเรามันไม่เข้าใจมันอยากปิดฟ้านะเฮ้ยมันมืดแล้วอ่ะ มันมืดแล้วจริงๆนะผมว่าเช้าแล้วมั้งเราไม่มีวิธีดูได้เลยเหรอว่าตอนไหนมันเช้า F3 นี่ช่วยอะไรวะ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยใช้ <laughs> ผมไม่เคยกดเลยปุ่ม F3 อะไรเนี่ย เอ้าขุดเหลือเกิน เราขุดเยอะเกินแล้ว เราได้เหล็กมา2อันเราเอาไปทำอะไรได้ ตัดขนแกะไง ใช่ใช่ใช่เราเจอแกะเราฆ่าไปแล้ว แกะน่าจะเหลือประมาณตัว2ตัวมั้ง โอเคเราต้องไปดู หน่อยนะท่านผู้ชม เอาละเอาละ <coughs> ดูดีมั่งเป็นไงพวก เนี่ย ถึงเวลาวางเตียงยัง ลงไปลงไปลงไป ลงไปวางเตียงกันเถอะเราต้องทำ เฮ้ย แดด ใช่ เสียงแบบนี้แดดแน่นอน <laughs> เสียงแห่งสวรรค์ เราเอา ผมไม่กล้าขุดว่ะ ขุดเลย โอ้โห ไม่ เดี๋ยว สวัสดีพวก ลงมาไม่ได้ละสิ เอ้ย แมงมุมมันไม่โดนไฟไหม้เหรอวะ ให้ตายสิ อย่า อย่าลงมานะ ไม่ชอบ อย่า ผมกลัวแมงมุม แมงมุมมันชอบชัก ใหญ่ <laughs> เดี๋ยว ขึ้นไป โอ้โห ต้อนรับกันแบบนี้เลยครับ <coughs> สวัสดีผู้ กระโดดมาดิ มี creeper ด้านหลัง ไม่เอา creeper ด้านหลังไม่เอา อย่า เอ้า ทำไมอ่ะ มันไม่สนผมอ่ะ หรือมันมีอัปเดตใหม่แบบแมงมุมเป็นเพื่อนรักเราอะไรประมาณเนี้ย แมงมุมเพื่อนรักไงเคยดูเปล่า สวัสดีพวก นายเป็นเพื่อนรักของฉันใช่ไหม ฉันชื่อเคลวินน่ะ เฮ้ย อย่า ตกใจ อุ้ย creeper อย่า ข้างหลังมีไหม ไม่มีนะ โอเค โอ้ยแจ้ <laughs> ก็ทำเสียงได้เสียงเดียวแล้วทำไงได้ มันพูดไม่ได้หรอกท่านผู้ชม ช่างมันเถอะ <coughs> ขุดไม้ดีกว่าเรา โอเคเรา เอ้ย ก็แค่ไม้ crafting table อย่าไปสนมาเลย เราขุดไม้ใหม่ได้นะ โอเค แล้วเราจะได้ทำขวานกัน ขวานเราก็ทำได้นี่หว่า crafting table เราอยู่ตรงนี้ไง โอเค โอเค ผมวางไว้ตรงนี้นะ ลงไป ลงไป นี่นะ ซอมบี้เก็บให้ยัง เสียงเปลี่ยน <laughs> เอ้ย อยู่ อ้าว สติ๊กต้องเพิ่มแล้วแหละ แล้วเราก็จะสร้างบ้านด้วยอะไรกันดีท่านผู้ชม บ้านแรกของเราเป็นบ้านไม้แล้วกันเนาะ ผมว่าน่าจะดี นิดนึง <laughs> ดีนิดนึง ไอหินอยู่ไหนผมหาหินไม่เจอ ผมช่างเป็นคนที่ตาไม่ดีซะเหลือเกินเนี่ยนะ โอเคได้แล้ว ไปตัดไม้กัน เริ่มแรกตัดไม้ก่อนนะ โอเคตัด เอ้าวิ่ง ผมวิ่งไม่ได้ ผมต้องหาข้าว เดี๋ยวเขาไปดูตัดไม้ก่อน <laughs> ผมชอบทำนู่นทำนี่ในเวลาเดียวกันอะไรประมาณนี้ แบบรีบทำอะไรแบบนี้ ตัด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  I am keeper โอ้ โหอะไรนะข้างนอกนั่นน่ะ มันมีอะไรมั่งน่ะนะ มันมีต้นไม้เต็มเลย มันไม่มีอะไรน่าดูเลย ช่างมันเถอะ ผมอยากเลี้ยงหมา เลี้ยงม้า <laughs> เลี้ยงม้า <coughs> กับเลี้ยงแมว เพราะว่าจะได้เอามาไล่ เฮ้ย หมาก็มันเลี้ยงได้หมดเลยนี่หว่า เอามาไล่ได้หมดเลย แต่ว่าม้ามันไล่อะไรไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่ามันจะขี่ได้ ขี่ได้แล้วก็วิ่งเร็ว ผมไม่เคยขี่เลย ผมเห็นเขาขี่ม้ากัน แต่ผมไม่รู้วิธีขี่ทำไงดี เจสันรู้ไหมเจสันไม่รู้เจสันขี่เป็นแต่จอร์จเจสันคิดถึงจอร์จเจสันยังไม่เห็นจอร์จเลยเออใช่เรายังไม่เห็นหมูเลยว่ะไม่ได้นะเราต้องให้เจสันเห็นจอร์จให้ได้นะ เดี๋ยวเราพาไปดูเดี๋ยวนายตัดไม้ต่อ <coughs> เราจะทำไม้เอ้ยทำบ้านด้วยไม้อะไรดีอะอยากได้ไม้ birch แต่ว่าไม้ birch มันช่างหายากจริงๆ ไม่มีใครสนใจไม้ birch น่ะนะ <laughs> เถียงกันไหนฉันอยากฟังพวกนายเถียงกันฉันรู้ว่าพวกนายเถียงกันเองน่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคลิปนั้นผมไม่ได้ลงอ่ะคลิปที่ต้นไม้พูดกันน่ะคลิปนั้นผมพากไว้แต่ว่าผมไม่ได้ลงเป็นคลิปของ Exploding ผมจะพูดทำไมก็ไม่รู้คิดแล้วเซ็ง <coughs> ผมไม่ลงคลิป Minecraft อีกแล้วนะหมายถึงคลิปภาคการ์ตูนผมจะมา cast เกมอย่างเดียวเลย <laughs> ฮ่าในจุดๆนี้นะเราจะเอ้ยเราสามารถเอาเมล็ดพันธุ์ได้นี่แล้วก็ให้แจ้มาเข้ามาในฟาร์มบ้านเราเอ้ยได้แล้วแจ้ เราได้แล้วเฮ้ยมีแจ้สองตัวแจ้เดี๋ยวไปอีกแจ้หนึ่งก่อนแจ้มานี่เร็ว ก็มันทำได้อยู่เสียงเดียวท่านผู้ชมผมพูดแม่เดี๋ยวลองพูดก่อน อะไรนะครับ ผมฟักไข่ครับผมชอบฟักไข่ เดี๋ยวได้แล้วฟักไข่ไก่มันต้องเป็นตัวแม่ไม่ใช่เหรอ ผมก็เป็นผู้หญิงนะ <laughs> สงสัยแบบว่ามันไก่ใน Minecraft มันไม่มีเพศแต่ว่าเขาก็คงคิดว่าตัวเองมีเพศอะนะ ก็ไม่รู้สิครับผมคิดว่าผมเป็นตัวเมียครับ เอ้าขึ้นไปไหนดี ว่าไงพวก น่ารำคาญว่ะไม่เอาแล้วพูดคนเดียวเลยไม่รู้ลงมาลงมาปล่อยลุงพีเขาพูดคนเดียวไปเถอะนะเอ้าอย่าบอกว่าตกไปตัวหนึ่งมาลงมาลงลงมาแล้วก็เข้ามาในบ้านซะ ว่าแต่ว่าผมเห็นจ่าๆเลยเมื่อกี้มันเกิดการ featuring กันระหว่างซอมบี้กับ villager โอ้โหน่ากลัวมากเลยอยู่ดีซอมบี้ก็ไป นึกสภาพไหมนึกสภาพออกไหมอย่างเงี้ย เอาไม่ใช่ แล้วทีนี้บัก villager มันก็กลายเป็น villager ซอมบี้เฉยเลยอะอะไรกันโอ้ยงง แล้วจุดนี้ผมงงมากเลยนี่คอสเพย์ผมใครจะวาดให้ก็วาดเลยนะตาผมสีเขียวผมสีความจริงผมน่าจะสีน้ำตาลนะ ผมไม่ค่อยชอบสีฟ้าสักเท่าไหร่มันยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าสีฟ้าพอมา ลงใน Minecraft มันสวยดีอ่ะกูทำอะไรเนี่ยไปไปกันเถอะ ไปผจญภัยกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนเราต้องวางเตียงด้วยใช่ใช่ใช่เป็นที่นอนเราเพราะว่าไอ้ <laughs> villager นั้นมันตายไปแล้วไง villager สองตัวนั้นแล้วก็ยึดบ้านนี้แม่งเลย <laughs> เราไม่ได้ชั่วนะนี่ฉันขอข้าวพวกนายนะไม่ได้นะนั่นมันข้าวของฉันเฮ้ยเสียงใครอ่ะเฮ้ยนั่นไง เราเจอชื่ออะไรวะเราเจอจอชแล้ว จอชเดี๋ยวเราทำข้าวไงวะเฮ้ยเราต้องไปฟักไข่ก่อน เราตีนี้แป๊บนึงปะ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 โอเคเข้าไป เข้าเราต้องเก็บของของเราให้หมดเจ๊แจ้แบ้อย่าออกมานะ อันนี้วางไว้แล้วเราก็จะต้องทำข้าว ข้าวทำยังไงอะท่านผู้ชมทำข้าวที่เป็นขนมปังกินอะ ว่าแต่ว่ามันจะกินอิ่มเหรอมีแค่นี้เองกินดูดิอ้าวไม่ใช่ โอ้กินไม่อิ่มอ่ะเราต้องไปหาอาหารอย่างอื่น เริ่มเห็นแล้วว่ามีอาหารไม่เอาแจ๊แบ๊แจ๊แบ๊อย่าออกไปนะเข้ามาฉันบอกให้เข้ามาเนี่ยแกไม่งั้นฉันจบคลิปนะฉันจบคลิปโดยไม่มีพวกแกพวกแกจะหนาวนะ <laughs> โอเค เราต้องปิดแล้วเราก็ปิด โอเคเราจะ โยนไข่จบคลิปนะครับแล้วเฮ้ยได้ไข่มา2ไฟเยี่ยมการไกลไข่ผ้าไหมไข่1ใบ2บาท50อ้าว จบโอเคงั้นสำหรับ part นี้ก็จบกัน part นี้เจอกัน part ก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกัน part หน้านะครับเดี๋ยวผมจะ พยายาม ช่างมันเถอะ
กดติดตามหรือดูคลิปถัดไปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ